ทุกคน สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ ตอนนี้ฮอดล้องชานแล้วทุกคน ป้าออกมาตั้งแต่ตอน9 โมงครึ่งมาฮอดพี่2 โมง 10 11 12 1 2 5 ชั่วโมง
มันทางยากเนาะ
มาฮอดพี่พอดี12 โมงปลายพอดี5 ชั่วโมงเลยทุกคน ว้าดีเด้อ
12 โมง 2 โมงปลาย
เออ2 โมงแต่ว่า5 ชั่วโมงเนี่ยว่ะ ออกมาตั้งแต่9 โมงครึ่งนะ5 ชั่วโมงกว่าคุณทุกคน ตอนนี้ฮอดล้องชานละ เดี๋ยวสิมาเบิ่งของฝากเนาะ ของฝากฮันสิเอามาให้มีของหนิง มีของบอลปานบีโอเหมย อังเปาเนาะแต่พูละน้อยพูละห่อ <laughs> นี่ตอนนี้มาฮอดเหือนละ เมื่อกี้นี่แม่ไปฮับทุกคน สบายดีเด้
สบายดี
เหมย
ไปดี
เอาแม่เบิ้งทงไอ้นี่มีอันเดียวเด้ ยังไม่ทันได้กินข้าวซ้ำทุกคน เดี๋ยวเอาไปแล้วล่ะ
ไหน
เดี๋ยวเอาของฝากออกมาเบิ้งแล้วแล้วก็ที่เอาไปยายได้กินข้าวแล้วล่ะ
อันนี้บ่มีอันนี้นะ
น้ำโมมีเด้ออันนี้มีแต่ลำไย ลำไยกับลองกองลองกองมาฮอดบ้านเสยคิดว่าสิบ่ฮอดก็เลยว่าเอามาน้อย อันนี้หันถงหนึ่ง50 บาทเออสองถง50 บาทเนี่ย อันนี้ซื้อซวยเพิ่น นี่เบิ้งทงนี้แม่บันนี้ เบิ้งทงนี้ไหม
เบิ่งลองกองบ้านนี้ก็
อืม
สิแซ่บแหละมาแต่ไทยที่ตัวนี้
อืม มีแต่เท่านั้นละทงนั้นนะ
อืม อืมแซ่บ อันนี้แม่นเด้อ
ม่อนหาวก็อันนั้น
ม่อน
เออ คิดไล่เป็นเงินกีบประมาณนั้น แสนลองนอนเบิ้งว่าสิซื้อมาเฮออยู่ฮักเอามาบร้อน รถซื้ออันนึงเขาซื้ออันนึงม่อนเพื่อสุขภาพเด้เดี๋ยวเบิ้งไว้นี่เขาจัดกระดูกอยู่
โอ้
เจ็บแอวลองซื้อมานอนเบิ่งก่อนเอาเบิ้ง ไปเบิ้งไป ไปนอนเบิ้งไปคักบ่
น่าไปนอนเบิ่ง
ลองนอนเบิ้งอยู่หันดูคักบ่
นี่ว่าขนม
อันนี้ของหนิง เอลเซ่เอาออกมา เออ อันนี้ของหนิงทุกคน เอลเซ่สามอัน อันนี้ลองแกะเบิ่งดูอยู่เนิมมีจักอัน อันนี้ละแม่นให้ผู้ละถงได้นี่นะ ล้านลายคนโพด <laughs> นี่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  มีจักอันออกมาเบิ่ง เออ มันเป็นธงอยู่นี่ก็เนาะคิดว่าสิเป็นธงเที่ยวเพื่อนนี่บ่เป็นเด้อเนาะ
โอ้
ลูกเบิ้งถูกจัก อ่ะลูกเบิ้งหนั นั่นน่ะเพิ่นก็ให้จังสั้นกว่า
ว่า
เพิ่นส่ง
มีหกโถงว่ะ
เที่ยวก็
เมื่อกี้นี้หกถุง โอ้ลูก
เออมีอันอีกบัดนี้ออกมาเบิ่งอีก
โอ้ลูกไม่เอาออกลูกโอ้ โอ้ ขนมอีก
เอออันนี้ขนมนิ่ง สามอันนี่ของนิ่ง อันน้ำยาปรับผ้านุ่มกินนี่หอมแท้หอมว่าทุกคนกินนี้นะ อันนี้แถมหมูปากก็ซื้ออยู่ไทย
อืม อืมเมื่อกี้นี้
แฟบเออ
อืม
หมดเท่านี้ทุกคน อ่ะ อันนี้อีลาเอาคนละอันเด้อ
ขอบใจไหมลูก
ใจ
ขอบใจเด้
ขอบใจ
อ
เข้าใจเด้อ
ลองสิมึงดูลองแกะสิมึงดูเป็นเด้ออันนี้ลี่ก็บ่เคยเห็น
เบิ่งหนังเพิ่นก็เฮ็ดมันเพิ่นซื้อถุงง่ายกว่า
ว่าอยู่ในนางเพิ่นก็ซื้อธงใหญ่
เออ
เออฮิบแกะไม่ตู้แกะเฮ้ยเลย
มันไม่เห็นลูก
ลองสิมึงดู
ลูกกัดเปลือกก็ได้ก็
โอ้
เป็นเด้อ
เป็นจังซี่
เป็นจังซี่เนาะ
เออเป็นรูปไดโนเสาร์อ่ะ
อืม
เออเป็นอันนี้ทุกคนบ่ค่อยอยู่ลาวก็มีแต่ว่ามันบ่มีธงแบบใหญ่แนวนี้อยู่ลองซานนะเนาะ แพนด้า โอเค
แซ่บ แซ่บเด้
ขอบคุณเพื่อนได้ไว้ขอบใจได้ไว้
ขอบคุณขอบใจ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
อืม
ขอบคุณมากมาก
แซ่บหลาย
FC เอามาต้อนได้หั่นนะ
อ๋อ
ขอบใจ
ไป
แซ่บหลาย
แบม
มื้อหน้าตู้บางกับ กิ่งเหมยก็จะไปน้ำซาวลี่
<laughs>
มาอยู่ไปนึงเขาดิ
<laughs>
อืม
อายไปแล้ว
แต่ว่า ลูกจนห้าสปอร์ตไปก็ ห้าสปอร์ตห้าสปอร์ตลูกก็จะหมดละ
เสีย50 บาทไป อืม โอเคทุกคนของเฮาประมาณนี้เลยเนาะเมื่อกี้แม่ไปถ่ายแม่ไปฮับไปได้ถ่ายมาฝาก เดี๋ยวสิกินข้าวก่อน
มาเด้อทุกคนมากินแกงเกาเหลานำกันทุกคน น้องลี่บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยเนาะหากะสิได้กิน คำแรกของมื้อทุกคนเนาะเพราะว่าออกมาจากคิวรถ ออกมาจากเวียงจันทน์ตอน9:30ทุกคนสิ่งที่น้องลี่กินก็คือเป็นแกงเกาเหลาทุกคน แกงเกาเหลากะจะเป็นข้าวเปียกดีๆนี่เองทุกคนเพียงแต่บ่ใส่เส้นแต่น้องลี่ช่วงนี้ลดหุ่นก็เลยว่ากินแกงเกาเหลาไปก่อนเนาะ
อ่ะนั่งเบิ้งลองเบิ้งดู เอาโทรศัพท์ให้พ่อก่อนบัดนี้
โอ้
บีบทางเทิงพุ่นทางเทิงพุ่น นี่คือตัวเก้านี่แหละพี่อันนี้บอลเปิด นี่ <laughs>
เล่นยัง
ข้าวอยู่กับมีนี่เลย
เอ้ยเออเอ็ดเธอหมดละแหละ เฟซลองลีนเบิ่งเปลี่ยนบ่
พอฝันว่าซื้อแล้วนี่พ่อบ่ฮู้เล่นบ่ว่าซั่น
โหเฮงคักก่อนตัวนั้นซื้อเฟซเธอนะเขาตั้งเฟซเธอละ
คือบ่นั่นค่ะ คือบ่โทรครับเพิ่นซั่นน่ะ
เบิ่ง วันคำ โมเมนต์เออเด้ วันคำแก้วบุญเฮียง
อืมลงวันค่ำเลยหั่นน่ะ
เออคันเจ้าที่โทรเจ้าก็แตะโทรนี่คันเวลาเจ้าสิออกขนาดพอเอ็นอันนี้เลยเด้อ ปัดจากนี้ขึ้นเลยนี่ นี่เฟซ YouTube
บ่โทรกลับเพิ่นวะ
เดียวกระโทเอ้ยเด้
เมื่อกี้อันนี้สม
เฟซเจ้าละแม่นอันสี่เนินอินทวงศ์เด้อ ภาษาลาว
แม่บอกเกี้ยนี่สมสม
อืมส้มมาคือ
แม่นเต็มมือเดิน
ผู้เดินนั้นตอกตอกอลงมื้อนี้5 ชั่วโมงที่แล้ว กินข้าว
ว่าง
มื้อนี้ เมื่อกี้ค่อยเบิ่งก็ยังได้แต่ชั่วโมงเดียวนะ
กินเมื่อวานนี้เราเอาลงมื้อนี้ติ
อืม ต้องกินเมื่อวานนี้หั่นนี่
มักอยู่วะ
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน
ได้หมด อันเด้อก็ได้
ลองปัดออกเข้า YouTube เบิ่งไงสิเป็นบ่ โดนๆไปฮักเรื่องนอกเนาะ เออนี่เข้า YouTube
บ่ค้างใส่ตัวเก่าแล้วติ
บ่ค้างแล้ว ก่อนเข้านี่มันก็ยักอันนั้นหน่อยนึง อยู่บัดนี้หันเจ้าบ่บีบมันก็ได้มันอยู่บีบมันบ่ได้แล้วมีแต่ปัดขึ้นเลย คันอยากเบิ่งอยากอันเดอก็ค้นหา นี่ก็แตะตัวคือเก่าหั่นแหละ แตะนี่แล้วก็แตะเสียงนี่อยากเห็นอยากฟังอันเดอ คือเก่าหั่นเลยนะคือตัวเก่าหั่นเลย ตอนนี้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนสิเอาขนมไปยายให้หลานก่อนมื้อนี้ หลานบ่ได้มาเนาะก็คือ อยู่เฮือนไผเฮือนมันแม่น้องบอนกับ น้องบอนหันไปเฮือนหนิงพอดีสิไปเฮือนหนิงเอาไปให้หนิงแล้วก็ให้น้องบอนเลยน้องปานก็บ่ได้มามื้อนี้นะตอนแรกว่าซื้ออัน ไก่อบมาเนาะแม่ก็ทากิน อัน เอื้อยก็ทากินซื้อมา4ตัวทุกคนแบ่งให้เอื้อยอยู่เวียง2ตัวแล้วว่าสิเอามาบ้าน2ตัวสรุปก็คือเอาไว้ตู้เย็นว่าบ้านสิออกมาแล้วจึงสิเอาว่าซั่นออกมาแล้วลืมซ้ำก็เลยว่า คนอยู่บ้านก็รอเกอเลยบ่ได้กินเลยทุกคน ไว้โอกาสหน้าก่อนเนาะ ยากแท้ยากว่าว่าซั่นแม่น้องปานกับแม่บาง
แม่กับบ่ปานเด้อแม่น้องปานหั่นของไอ้แท้ว่า
เออ
<coughs> แม่หั่นก็
แท้อันบ่ได้มีซุมื้อก็อยู่โลตัสก็ได้
อืม คนหน้าก่อน จะค่อยไปไทยซื้อเอามากิน
ไม่ว่างก็เบิ่งโทรศัพท์ไม่เบิ่งเอามาเบิ่งดูเป็นเรื่องคักว่ะ
ก็ยังบ่ลึง
ยังบ่ลืมเนาะพ่อก็ยังบ่ลืมเลยจ้ะทุกคน
ก็คักให้แล้วแต่ว่ามันบ่ทันลึงเด้
อยากได้วะอีเมก็มักว่าเยอะๆ
คือว่าฮ้อน
ตั้งเป็น iPhone นะ
อืม
ตั้งเป็นแบรนด์อันนี้
อืม
เจ้าก็มักว่ะ
อืม
ปัดมีเงินจังสิซื้อเฮอเด้อ
อืม
<laughs> แม่นเอาน้อยๆมีน้อยๆล่ะเอาไปซื้อกับไปน้ำเปลี่ยนเบิ่งเปลี่ยนเดี๋ยวเบิ่งกับอีพ่อก่อนเด้อ
<laughs>
โอเคทุกคนตอนนี้เอาโทรศัพท์ให้พ่อเรียบร้อยแล้วกะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยมืดมือบ่ได้กินข้าวทุกคนหากะซีมากินแกงเกาเหลาน้อยนึงเมื่อกี้นี่นะช่วงนี้ก็คือพอดีไดเอทอยู่เนาะทุกคนเนาะ พอตุ้ยหลายละโอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ในบ้านเลยเนาะกิ้งเหมยกะนี่ เบิ่งไหมขนมที่ห่อใหญ่ๆอันเมื่อกี้นะทุกคนกิ้งเหมยเอามาอันเอ็ดเป็นห่อน้อยๆไว้กินเทละน้อยแบ่งไปไว้แบ่งไว้ไปโรงเรียนไว้ซ้ำนี่นะ โอเคปะเดี๋ยวเอาขนมไปยายให้ คนอยู่ทางบ้านกันทุกคนตอนนี้มาเฮือนน้องป่านแล้วทุกคนเฮือนหลังเก้าเนาะเอามาเอา นี่อยู่นี่จับเอา มาไว้
อืม ไม่ยัง
ขนมเอาเลยไหม เอา ไอ้นึ่งให้น้องไอ้นึ่งเอาพุทอันยังเอาไปให้บีโอบอลบีโอเอ้ยนิ่งอีก เอาไอ้นึ่งเลยไหมเอาอีกไหม
ขอบใจเด้อ
แก้ซิมเด้แก้ซิมไอ้นึ่งก่อนนะ บอ <laughs>
ว่าลม ขนมเลื่อมเลื่อมเลื่อมน่ะ ว่าลมทึกตาน่ะเลื่อมเลื่อมเข้าไปเลื่อมเข้าไปน่ะ
เบิ่ง ฮะ
จะ
เอิญอังเปามาเอาอังเปาบ่มาเอาทุกคนเอาให้ปาดเราไปให้อังเปาอายหัวที่ถ่ายคลิปเอาแล้วบ่มา <laughs> ไป บ่ได้ไปหามิตู้วะ
เฮ้
เออ
ทำไมอ่ะ
น้ำไม่เหือนละโอเคไปทุกคนเอาไปให้หนิงกับบอนบีโออยู่ในบ้านเนาะ ขึ้น โอ้เขาอันนั้นเป็นเปียวะหรือว่าออกห่วงวะ เออเขาอยู่ภูพุ่นนี่ มันลมเนาะ ออกห่วงแล้วดิ
มันหยังล่ะ ล่ะมันหยังเข้าอ่ะ
อังเปาบ่ให้กินเด้ออังเปานะบอกมาเอาบ่มาเอานะ ฮ่าโตบรรยากาศคักขนาด
สบายดี
<laughs> ตอนนี้มาเอามาให้นิ่งเลยทุกคนเอาเบิ่งนิ่งมีแต่เอลเซ่เพิ่นว่าอัน
นี่วะ
เห็นว่าในคลิปว่าล้านมักเอลเซ่ฟ้านะก็เลยว่าเอามาเถอะ
ขอบใจเด้อ
เบิ่งได้มีอันเดียวได้มีซีเดียวได้จนว่าโอ้ยเครื่องขนาดเอามาจนจักอันเลย
นี่
ยากบ่ยากนี่ <laughs> รถพัดเป้ได้ ขี่รถอีหางกันไปขี่รถอีหางไปจอดไว้ตลาดเช้าแล้วบัดมาฮอด7
เด้อ
โมงแล้วเป้
มีรสมะกล้วยแล้วก็รสอัน เดี๋ยวก็อันนี้ ใบเตย แล้วก็ มะลิติตัวนี้
อันเดินนั้น
มะลิกามะลิติแม่นบ่
จักบ่ฮู้
ขอบใจเด้อที่บ่ลืม
<laughs> บอลก็ได้ละเอาสิไปเพิ่นเบิ่งแน่ ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบใจ
ขอบใจ ได้เมื่อสุคนละกินจนมืดละ
มาฮอดมาเด้อมาเมื่อกี้นี่วะ
เมื่อกี้นี่นะ
ขอบใจหลายๆเด้
อันนี้ของค่ะ
อ
อันนี้ของบีโอบีโอยังนอนอยู่อันนี้ชิ้นไอ้นึ่งมีจักอ่านเบิ่ง
อันนี้วะ
บีโอยังนอนอยู่
เดี๋ยวมันกระเบิดไปแหละตัวนี้นะ
น้องบอลตัวนี้ น้องบอลได้พูละห่อ
หกอัน
ได้6 อันเนาะอันหนึงได้6 อัน บ่มีแต่ไปโลตัสเพิ่นก็อยู่หันนี่เพิ่นก็ขายเครื่องหัน ประมาณนี้ทุกคน โอเคคลิปนี้ก็ได้ของฝากหมดครบทุกคนแล้วเนาะ เพิ่นว่าสิฝากมังไม้มาให้ได้แต่ว่ามาแล้วยังมาอยู่เวียงหันอยู่มันหนาวเกลือบ่ได้เอามาได้เอามาแต่ขนม
เห็นเพิ่นอันถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่มากนั้นบ่เคยกินก่อเห็นมากเด้อ
อังใส่มัดว่ะองุ่นใส่มัดอันนี้แหละประมาณนั้นแหละ
เออ คือแต่แซ่บบ่แท้ว่า
แซ่บก็
เห็นบ่
มันไม่ได้คือองุ่นอันนั้นมันเป็นเดือบุแหละหน่วยเยอะๆสะ โอเคประมาณนี้ทุกคนได้รับของฝากหมดทุกคนแล้วเนาะ
ขอบใจเด้อ
<laughs> ท้ายคลิปนี้กะฝาก PSC ติดตามหนิงเด้อเนาะ
วิโอนอนไม่ใช่
หืม
นอนวิโอนอนไม่ใช่
อยู่เอาหน่อยอยู่ห้องตื้อ
ตุ๊ติ้ง
ห้องตื้อติ้ง
บ่ไปกวนน้องเด้อ โอเคเอาฝากซองเด้อ
บ้า
โอเคท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่ FC ไปติดตามซองหนิงสาวลาวเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ลงคลิปแล้วเด้อ
ก่อนสิลงคลิปเนาะ รจนา2อันนี้กันเลย
ที่เป็นเอรถละ โอ้ยเอรถยังใครก็เอรถก็
โอเคฮะเจอกันคลิปหน้าว่างว่าไวๆนี้สิได้ยินข่าวดีเด้อ
ดูดิข่าวดีอะ
เอาข่าวดีได้เงินเด้
อืม
มือนั้นไปเวียงหันกลับไปท่ามเบิ่งบ่เห็นมันส่งมาก็ไปท่ามเบิ่งอยู่ไปรษณีย์นะ
ห้าม ห้ามห้ามทินวะ
ของคนจนเต็มเลยกล่องกินเยอะนึงค่ะกูมีของมึง <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย